เอ๊ะ มันเหม็นอะไร กลิ่นแปลกๆกลิ่นเหมือนผู้ชาย ไม่ใช่ เสื้อผู้ชาย ชุดแต่งงาน โอ้หรือว่า pipo จะแต่งงาน เอ๊ะทำไม ใช่จริงๆด้วยกลิ่นเสื้อผู้ชาย โป้
สวัสดีค่ะพี่ติว อะไรคะ
จะแต่งงานเหรอหรือจะไปรำลิเกที่ไหน
บ้า บ้าใครจะแต่งบ้าจะบ้า
นี่
ไม่ได้แต่ง
สรุปชุดไหนคือชุดแต่งงานแก
อะไรคะ
ชุดไหนคือชุดแต่งงาน
ไม่ใช่จะบ้าไม่ได้แต่งค่ะอะไร
ไม่แต่งแล้วทำไมเต็มขนาดนี้
ไม่บ้า
แล้วนี่อะไรโป้อะไรเนี่ยมัน
โอ๊ย
หมายความว่ายังไง
พี่ติว
บอกมานะ บอกมา
ไม่ใช่มาจับทำไม
เรารู้จักกันมาตั้งนาน แกมีอะไรผู้หญิงผู้ชายกี่เดือนแล้ว
บ้าพี่ติวอย่ามาไม่มีอะไรไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งค่ะไม่มีอะไรอันนี้คือแบบเสื้อผ้าเฉยๆไม่มีอะไร
เฮ้ย มันต้อง
ฮะ
เออว่ะ
เออ
เอ้ยไม่ใช่
สบาย
ทำไมเนี่ย
ทำไมคะทำไมคิดว่าหนูจะไปแต่งงานบ้านพี่ติว
ก็ดูสินี่มันชุดแต่งงานนะโป้แล้วดูสภาพโป้แต่งตัวแล้วไหนจะเสื้อผู้ชายอีก
อ๋อ นี่มันของที่หนูเตรียมไว้ที่ว่าจะมา DIY อะไรแบบนี้แบบชุดแต่งงานอะไรอย่างนี้จะมา DIY ที่จะแบบ
ชุดแต่งงานเนี่ยนะ
มาทำใช่
แล้วเสื้อผู้ชายจะอธิบายว่าไง
เสื้อผู้ชายก็ นี่แหละเป็นการเอามาทำ เป็นแบบชุด
นี่จริงเหรอ
จริงจะเอามาเป็น DIY
เดี๋ยวถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าเขาเชื่อเปล่าเดี๋ยวทักทายก่อนสวัสดีค่ะ
เอ้า สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ cheezeTV DIY
cheezeTV DIY ค่ะ
เวลาเดิม 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะทางช่อง Very True Vision 85 แต่ตอนนี้ต้องมีเรื่องเคลียร์เพราะโป้กำลังโม้อยู่ ว่าเนี่ยจะเอาอะไรเนี่ยมาผสมกันได้ยังไงจะบ้าเหรอมันไม่อะไรอ่ะโป้
ฮะ อะไร โถพี่ติวยุคนี้แล้วมันสามารถผสมกันได้หมด
ใช่
หนูจะมาแบบว่าเปลี่ยนลุคด้วยไงเป็นแบบว่าเสื้อผู้ชายสามารถมาใส่เป็นแบบเป็นผู้หญิงหวานๆได้อะ โถ ตายแล้วบวกเบี้ยวไปหมด
แล้ว แล้วทำไมต้องแต่งขนาดเนี้ย
เอาอันนี้โอ้ยอันนี้ไปฝึก
เออนี่ชุดจะเนี่ยมันชุดแต่งงานนะ
ไม่ใช่ค่ะไปเป็นนางพยาบาลมาความจริงแล้วใส่อย่างนี้เป็นชุดฝึกพยาบาลตรวจคนไข้แบบว่า เป็นไรคะอัมพาตอัมพาตอัมพาตอุ้ยหลุดมา
อะไร ฉันว่า ฉันว่าพยาบาลต้องมาตรวจแกนะ
อะ ทำไมคะเปล่าแบบว่าเป็นแบบ
เออ เดินเดินใส่ชุดอย่างเงี้ยนี่ใช่เลยอ่ะออกแนวเป็นขวัญข้าวที่มหาลัยฉันนะแต่งตัวอย่างเงี้ย
แล้ว ไม่ที่หนูแต่งตัวอย่างนี้คือแบบว่าเสร็จจากเนี่ยเสร็จจากรายการเรา
อ่า
สามทุ่มครึ่ง เนี่ยเดี๋ยวจะต้องไป
ค่ะ
ตัวฉันชื่อว่าปรียานุช
เอ อเดี๋ยวจองแถวหน้าเลย
เปาะจึงจึง มีเพื่อนสนิทชื่อว่าดิษยาโปะจึงจึง
ไม่ใช่เพื่อนถามหรือยัง
โปะจึงจึงวันนี้ค่ะที่มาแต่งแบบนี้เพราะว่า pipo จะมาทำของ DIY กัน
ค่ะ
ใช่ก็คือจะเอาชุดแต่งงานนี่แหละมา แต่เขาเรียกว่าอะไรอะมา DIY กับเสื้อวงล็อกแบบนี้ คิดว่าเป็นของผู้ชายที่ไหนไม่ใช่
นี่ มัน
บ้า
มีกลิ่นการใช้แล้ว
มันมีกลิ่นเหรอ มีกลิ่นจริงเหรอ
ใช่มันมีกลิ่นผู้ชายอยู่อย่ามา
บ้า บ้า
อย่ามา ของคนที่บ้านอย่ามาอย่าม
อ๋อ คนที่บ้านหนูไซส์ M นี่มันไซส์ S อ๋อ
ไอ้ มันแปลว่าอะไรอะ
นี่มันไซส์ผู้หญิงพี่ tiew โอเคค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เขินมากเลยเดี๋ยวเจอช่วงหน้าแล้วกันบ้าไม่ใช่ โอ๊ยตลก
แต่งงานก็บอกใช่ปะ
บ้า
แต่งงานใช่ปะ
โอ๊ยอะไรนะ
ก็ไม่ยอมบอกอะไรอ่ะ
โอ๊ย